คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ ลองเปิดตา มองท้องฟ้าดูใหม่ลืมและลบความกลัวที่เคยมี ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีๆมีจริง เธอเชื่อไหม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้วบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่น เหมือนกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ เธอเคยลองถามตัวเองดูไหม ว่าหนึ่งชีวิตต้องการอะไร และถ้าสิ่งนั้น มันอยู่ห่างไกลเธอจะลองเชื่อฉันไหม ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจไม่หนาวสั่น เหมือนกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ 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 ว่าฉันจะได้เจอ
ข ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องสิงห์ด้วย
ขอเสียงปรบมือให้พี่แกรนหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับผม
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เป็นเพลงปิดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วตกลงว่าไงครับ
ตกลงว่ายังไงคะสิงห์มีอะไรจะตกลงกับเจ๊เหรอคะเจ๊ยังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เจไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถึงหาชื่อตัวเองในพจนานุกรมไม่เจอ
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าชื่อของเจอยู่ในใจน้องสิงห์หมดแล้ว
พอแล้วนะอย่าเล่นกับคนแก่แบบนี้ นะคะ
ครับผมก็เป็น ครับ
เห็นไหมพูดไปเรื่อยหมดเลย วันนี้น้องสิงห์ก็ไม่ธรรมดานะจริงๆเห็นไหมคะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่อง ความสุขนะครับในการสร้างความสุขนะครับ
นะคะ ใช่แล้ว
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ถ้ามีโอกาสเรามาเจอกันใหม่ได้ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปเราอยากจะฝากผลงานไว้นิดนึง
ใช่ครับ
นะคะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องแกรนและพี่สิงโตนะคะ ตอนนี้เราต้องสลับกันนี้แล้วเพราะว่าในละครเนี่ยเรารับบทเป็นสามีภรรยากันด้วย
มีตัวอิจฉาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นสามีภรรยากันยังไม่ได้นะคะต้องผ่านตัวอิจฉาอย่างดิฉันก่อน
อ๋อ ค่ะ